พูดคุยกันสดๆ กับนักร้องสาวเสียงดี เต้นนรารักษ์พร้อมอัปเดตกิจกรรมเมษาพาตืดทั้งหมดนี้ในรายการมันเผือกเผาทอมลี่รับประกันความฮา
เย้
โอ้ยก็เดินทางมาไกลมาก
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่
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 ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันเผือกเผานะฮะ
ะอืม
วันนี้พิเศษมากๆเลย เราอยู่กับพี่เต้นนรารักษ์ใจบำรุงค่
เย้
โอ้โ
สวัสดีค่
ะ
ห
ะ
วันนี้นะคะพี่เต้นมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ ฉันไม่ใช่หรือใครเปลี่ยนนั่นเองนะคะ จากอัลบั้ม The Ladies รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงค่ะ
นี
โอ้โห
่ บอกไว้เลยว่าเพลงเนื้อหา ถึงใจมากๆเลยนะฮะ
อืม
บอกเลยว่า
ได้
ฉันฉันร้องได้ท่อนหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
ว่ามา
อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีคนทำให้อะไรสักอย่าง
<laughs>
ฉันก็เริ่มเบลอร์แล้วล่ะ ขอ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 แบบเสียงสดๆของพี่เต้น
อืม
สักนิดหนึ่งตอนนี้เลย
ขอของจริง
ได้ค่ะ
ตอนนี้เลย
อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันไม่ใช่หรือใจเธอมีใครอีกคน หากเขานั้นคือคำตอบของเธอ บอกกับฉันตรงๆได้ไหม หยุดอ้างสักที
นี
โอ้โห
่
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่า
อืม
ทอมเนี่ยซ้อมท่อนนี้มานานมากๆนะฮะ
แล้วเป็นไง
พอเจอตัวจริงเนื้อหายไปหมดเลย
ตื่นเต้นใช่ไหม
ถูกต้องแล้วสงสัยแม่ครัวทอดกินหมดแล้วเนื้อน่ะหิว
อื ม เขาบอกว่าเนื้อหานี่โดนใจมากและ เอ็ม วี ก็แถมแรงมากกระแสเป็นไงบ้างคะพี่เต้น
ค่ะ โอ้ยกระแสแฮชแท็กมาแรงมากพูดเลยคำว่าอินรก
อืม โอ้โห
โอ้โห แรงมากๆเลย
เหมาะที่จะพูดกับทอมมากเลยค่ะพี่เต้น
คือ คืออย่างงี้มันมันเป็นแบบ เอ็ม วี คือยังไงอ่ะมันพูดถึงความแบบจิตใจลึกๆของผู้หญิงที่แบบบางทีแฟนมีชู้แฟนมีคนอื่นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็อยากจะทำสิ่งสิ่งเนี้ยอยากจะทำมากเลย
ค่ะ
แต่บางทีก็ทำไม่ได้นึกออกปะบางทีก็ต้องเสืแสร้งเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ใช
เป็นโลกส่วยไปอย่างนี้
ใช่แต่ว่าใน เอ็ม วี คือแบบเอ้ยเอาจริงๆถ้าเกิดถึงจุดแล้วอ่ะมันก็ไม่แน่หรอกนะ
ค่ะ
ใช
เผลอๆอาจจะยิงตายไปเลยก็ได้
่
อ
อะไรอย่างเงี้ย
ื
แต่ว่า
นี่
มใช่
ชอบฉากสุดท้ายสุดเลยอ่ะ
ยังไงฮะ
คือตอนสุดท้ายที่แบบนางเอกจะยิงเป้าพระเอกแต่ว่าไม่โดนอาจจะอันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ชอบแบบว้าแต่
ค่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งสิคะ
อะไร
<laughs> งงเลย เออ
ใน เอ็มวีเขายิงนัดเดียวนะเธอ
นั่นแหละ เออ
นี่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 อืม
แล้วก็พอพอพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ก็จะเดินคือนางร้ายก็จะกรีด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 ใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็จะเดินไป หุบปากสักทีแล้วตบเพี้ย
อ
นั่นแหละสะใจมากเลยอ่ะ
ื
พูดเลย
ม
สะใจที่สุดเหมือนเป็นแบบว่าการแก้แค้นที่ฉันรอมานานแล้วอืม
สะใจมากเลยส่วนแล้วก็แล้วก็พูดใส่นางว่าอีนรก
อินรก
อืม
แต่ว่ามันเบาไปนะ
เออ
แต่
แต่ว่า
น่าจะอีก
ชอบนะ
ทอมมาชอบตอนที่แบบยิงตรงตรงเป้าเลย ตรงเป้าเลย แต่ว่าไม่โดน
อืม
ค่ะแม่นแม่นมากนะเนี่ย
สงสัย
หรือพลาดก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นความเป็นจริง
ใช่
อืมนั่นสิ
ถ้าเป็น
นี่ไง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 
นี่เลย
กำลังจะยิงแล้ว
พอจะยิง
นี่ไงสุดท้ายผู้ชายเห็นแก่ตัวก็จะก็จะแบบก็จะโทษผู้หญิงอ่ะ
โทษอืม
ก็จะโทษว่าเขาขึ้นมาหาผมเอง
อืม
นั่นแหละมันคือสุดท้ายคนเห็นแก่ตัวก็จะแบบโยนกันไปโยนกันมา
ใช่ ก็เลยต้องโดนกันไป
ไม่ใช่เขามาหาผมเอง
ใช
เนี่ย ผมอยู่คน่เดียวหุบปาก
อ้าว
ผมรักคุณคนเดียวเข้าใจไหม
อ่าร้องไห้
อันนี้รอบแรกนะจ๊ะ
ดูสิน้ำตาลสวยๆเนอะผมมีแต่คุณนะจำไว้อย่าทำแบบนี้กับใครอีก
จำได้ทุกไดอะล็อก
คือบทแม่นมาก
ปาม
โอ้โห
นี่แหละ ชอบตรงนี้แหละ บอกเลยว่า
อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บอกเลยว่าทอมชอบตรงนี้แหละ
ตรงไหนคะ
ค่ะ
ตรงที่แบบยิงปั้งเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห น้ำข้างหลังนี่แตกเลย
เออมีแก้วน้ำอยู่ข้างหลัง
กระจายเลย
อ๋
อ๋ออ๋อใช่ตรงนั้นแหละ
ยิงโดนแก้วน้ำ
อ
บอกเลย
น้ำหก
ทะลุปั๊บ โอ้โห บอกวันวันนั้นพี่ปั้นจันคงแท็บมาดี
เอา
นะฮะ ไม่งั้นนี่เพ่งโอ้โหอื้อหือ
เอ
เต้นแบบ
อ
นะ
อะไรของคุณคะอะไรของคุณคะคุณทอม
เออเออ ไม่คือเราก็อยากจะพูดต่อแหละแต่เราเกรงว่ามันจะไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะ
อืม
<laughs> เออ
นี่แสดงว่าคิดเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เออคิดเยอะแยะเลยโอ้คิดไป
อะ
เออ
ตั้งเยอะแยะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกันใหญ่กลับมาเรื่อง
เออใช่ใช่
อืม
เอ็มวี กันดีกว่านะคะ ใน เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนคู่รักนักแสดงที่แบบว่ารักกันมาเจ็ดปีพี่เต้นเนี่ยเชื่อเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีไหมคะ
ค่ะ ไม่เชื่อค่ะความจริงถ้าเกิดคนมันจะเปลี่ยนไปสองเดือนมันก็เปลี่ยน
อืม
ถูกต้อง
อืมอืม
จริงๆเออจริงๆนะไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเจ็ดปีหรอกเผลอๆ
อืมอืมอืม
ใช่
ไอ้ที่เจ็ดปีอาจจะเป็นถึงเวลาที่จะต้องบอกแล้วแหละเผลอๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าเก็บมาตั้งแต่สองเดือนแรก
ใช่
<laughs> อะไร
ก็ก็ยังดีนะสองเดือนแล้วก็เปลี่ยนไปก็ยังดีนะ
เออเออ อืม
สำหรับทอมอะพอหมดชั่วโมงมันก็ไปแล้วอะ
คือถ้าตังค์หมดปุ๊บไปปั๊บ
<laughs> มันก็ไปแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นคนละคน
นี่นี่หล่อนเล่นอินเทอร์เน็ตเหรอ
เข้าเรื่อง เอ็ม วี ต่อดีกว่าเขาบอกว่านางเอกพระเอกนี่แบบว่าเป็นระดับมืออาชีพแล้วก็หน้าตาน่ารักมากๆได้ข่าวว่าพี่เต้นเนี่ยแอบชอบคนคนหนึ่งมากแต่ว่าอาจจะเป็นพี่ปั้นจั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ชอบชอบน้ำตาลอ่ะ
ใครเอ่ย โอ้โห
เดี๋ยว
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เป็นผู้หญิงทำไมไม่ชอบผู้ชาย
อืม
ก็ชอบผู้ชายก็ชอบชอบมากด้วยแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่ายังไงอ่ะ คือน้ำตาลอ่ะเวลายิ่งมองมันยิ่งแบบยิ่งชวนให้มองอ่ะ
อื
อ
ยิ่งนึกออกมา
ม
ื
มันยิ่งชวนให้มองอะไรเงี้ยซิกพงซิกแพคผู้ชายเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
ม
อ่ะ
อะไรเงี้ยผู้หญิงหายากนะหายากนะผู้หญิงที่แบบว่า
ค่ะ เขามีเสน่ห์อะเนาะอืมอืม
ทำให้เรามองอ่ะเออทำให้เรามองอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่เต้นเนี่ยบอกไว้เลยว่าไปที่ไหนกับทอมได้เลย
ทำไมอ่ะ
ให้พี่เต้นมองผู้หญิงไปเดี๋ยวทอมมองผู้ชายเอง
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดถึงเวลาต้องมองผู้ชายก็ก็ยอมตบนะคะ
ยอมตบเหรอคะเอาสิคะเอา
เออ
แล้วผู้ชายทอมสู้ตายอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
ล้อกันเล่นนะ
อ๋อ
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
อื ม
บอกเลยว่าสมมุติเนี่ยสมมุติว่าชีวิตจริงของพี่เต้นนี่นะฮะว่าเจอแฟนแล้วก็อยู่กับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้นเอาจริงๆป่ะคงอึ้งอ่ะคงไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแต่พอหลังจากนั้นอ่ะคงวางแผนเยอะแยะอ่ะว่าจะทำอะไร
อืม อืม
วางแผนเยอะแยะเลยใช่ไหม
อืม
ใช่
เอาอย่างนี้ตีกรอบให้สั้นอีกนิดนึง ไม่ต้องเจอกับผู้หญิงคนอื่นหรอกเจอกับกระเทยที่นั่งข้างๆอะ
อืม
นอนกับกระเทยที่นั่งข้างๆอะ
นี่แหละเป็นนางร้ายได้อย่างดีเลยค่ะพี่เต้น
แล้วจะทำยังไง
หมายถึงว่าแฟนเรานอน
อืม
เสื้อแฟนแฟนเรา
กับกระเทยข้างๆ
ใช่
นะนอน
โอ้ยเราจะขำก่อนเลย
ทำไมต้องขำอ่ะ
ไม่ก็อย่างน้อยเขาก็รู้ตัวเองแล้วไง เราก็จะดีใจด้วย
อ๋อ แล้วไม่แค้นเหรอคะไม่แค้นนางนางตุ๊ดนี่เหรอ
ไม่ไม่เอาจริงๆป่ะโดนโดนตุ๊ดแย่ง แย่งแฟน
ค่ะ
อืม
ยังดีกว่าโดนชะนีแย่งนะ
ทำไมคะทำไม
ไม่รู้อย่างน้อยถ้าเกิดเขาเป็นเขาเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาเปลี่ยนเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเราคุยกันได้นะเราเป็นแล้วเพราะเราก็ชอบพวกนี้อยู่แล้วอะเราชอบกระเทยตุ๊ดเกย์แล้วอะเขาสนุกอะอย่างน้อย
อืมอืมค่ะค่ะ
อ
อืม
ก็เป็นแบบเป็นืเพื่อนสาวกันได้อะไรเงี้ยแต่ชะนีอะ
ม อืม
คือผู้ผู้หญิงอะคือเราก็เองก็เป็นผู้หญิงเรารู้ถึงความแบบถึงความขอโทษนะถึงค่วามตอแหลของผู้หญิงอะมันมีเยอะ
ค่ะ ใช อืม
อืม
เราเรา
มันยาร้อยเล่มเกวียนมากผู้หญิง
เรารู้ใช่ใช่เราเรารู้ถึงเรารู้อะเราก็เลยแบบว่าเฮ้ย ไม่ได้อะคือถ้าเกิดผู้หญิงมาแย่งแฟนนี้
อืม
อืม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะ
อืม เห็นแบบว่าพี่เต้นก็แบบว่า acting ก็ใช้ได้นะอยากแบบว่าลองเป็นนางเอก เอ็ม วี อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะลองแสดงเอง
ก็ก็อยากนะความจริงก็อยากตั้งแต่แรกอะแหละแต่ว่าแต่ว่าสังขารมันไม่ได้หนึ่งนะแล้วก็แล้วก็ความสามารถคือเรายังไม่เก่งเรื่อง
อืม
acting อะ
ค่ะ
เคยไป cast หลายๆหลายๆอย่างเลยไป cast การแสดงแต่ก็ไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
มันยังไม่ over มันยังไม่แบบยังไม่ได้อะเออเราต้องเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม งั้นอย่างนี้ลองลองซ้อมนิดนึงไหมคะว่าพี่เต้นเนี่ยเป็นนางเอก
อืม
เอ็ม วี เป็นน้ำตาลแล้วให้ทอมเนี่ยเป็นนางร้ายแล้วพี่เต้นก็ด่าไปเลยฉากนั้นน่ะ
โอ้ย สักไหน
ที่แบบอินรอกอย่างเงี้ยเอาไหม
อ๋อ เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าด่าอย่างเดียวไม่ขอตบแล้วกัน
<laughs> เออเต้นเต้นไม่ค่อยตบใครหรอก
สมมติ
กระโดดทับเลย
เออ
ก็ยิ่งกว่าตบอีกนะ
กระโดดนั่งทับแล้วก็บอกอีนั่นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สมมติว่าเราเป็นตัวร้ายแล้วกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วให้พี่เต้นเป็นนางเอกแล้วกัน
อืม
สมมติว่าตัวร้ายต้องทำอย่างไรต้องกรี๊ดอยู่ใช่ไหม
ใช่กรี๊ด
กรี๊ดสมมติสมมติว่ากรี๊ดอยู่อะใครวะ
<laughs>
อ่ะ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 สมมติว่า
อ่ะอ่ะ
ทอมกรี๊ดอยู่แล้วกัน
ค่ะ
กินแบบนี้
พี่เต้นบอกกินไปเถอะ
ไอ้ยกินแบบนี้จะไม่ตอบอ่ะจะแบบ
สมมติ
เอาได้เลยค่ะได้เลยค่ะพี่เต้น
สมมติสมมติกรี๊ดอยู่ สมมติว่ากรี๊ดอยู่อ้าว
หุบปากสักที
เอาไป
อีกระเทย
อย่าเรียกว่ากระเทยเรียกว่าวีรบุรุษประตูหลังดีกว่า
ขอโทษนะเราล้อเล่นเราล้อเล่นอารมณ์นั้นแหละส่วนจะ
เราเล่นเราเล่นอำกันไป
เอ
ตลกตลกไปเราไม่ได้
นี่
อ
แบบจะต้องมานั่งซีเรียสหรอกจริงอกหักแล้วก็ตลกได้
ใช่
ใช
แต่บางคนนี่อกหักถึงกับฆ่าตัวตายพี่เต้น
่
ฆ่าทำไมอ่ะ
เนาะ
เนอะ
เราแบบว่าชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่กว่าเรากว่าแม่เราจะอุ้มท้องเรากว่าแม่เราจะเลี้ยงดูทำไมไม่มองว่าแม่เรารักเรามากกว่าคนพวกนั้น่
อืม ใช ถูกต้อง
นึกออกปะสวย
แต่ว่าพี่เต้นมานั่งในรายการของเราแบบนี้เดี๋ยวเราอยากดู เอ็ม วี พี่เต้นแล้วแหละให้พี่เต้น
ค่ะ
อืม
ส่งเข้า เอ็ม วี เพลงนิดนึง
โอเค เอ็ม วี เพลงนี้นะคะเด็ดดวงมากๆมี keyword แบบว่า <laughs> อีนรกอยากจะรู้ว่า <laughs> อยากจะรู้ว่ามันนรกยังไงอยากจะรู้ว่านางร้ายเนี่ยน้องโบเนี่ยเล่นได้หน้าหมันไส้ขนาดไหนและคุณปั้นจั่นแบบว่า
ค่ะ
ขนาดไหนความสวยของน้ำตาลด้วยนะคะแล้วก็ความสวยของเต้นในข้างหลัง
อืม
เอ็ม วีด้วยนะคะก็ฝากด้วยเพลงนี้ฉันไม่ใช่หรือใครเปลี่ยน
อืม
ความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เราสองคนก็ยังดูแลกันเหมือนทุกวันนะครับ แล้วก็ ตาลก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักสำหรับผมเสมอ
ค่ะเราคบกันมาเจ็ดปีกลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดบ้างไหมคะ
เอ่อ
เรื่องอาถรรพ์เลขเจ็ดเป็นแค่ตัวเลขค่ะ เรื่องของความรัก ขึ้นอยู่กับใจคนมากกว่า
ชิ้นหนึ่งนะครับ น่ารักมากเลยครับ
ผิดเสมอเมื่อเราเจอกันมันเกิดอะไรขึ้นมา เธอไม่เหมือนคนเดิมที่คุ้นเคย ผิดทุกเรื่องไม่รู้ทำไม หายใจยังผิดเลยใช่ไหม จากที่เคยห่วงใยเคยรักกลับเป็นความเฉยชา จากที่เคยดูแลกลายเป็นไม่อยู่ในสายตา ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา ฉันกลายเป็นตัวอะไร อยากรู้ว่าฉัน ไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมฉันไม่ใช่หรือใจเธอมีใครอีกคนหากเขานั้นคือคำตอบของเธอ บอกกับฉันตรงๆได้ไหม หยุดอ้างสักที
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมต้องจูบจริงด้วย คุณเปลี่ยนไปอ่ะ คุณเปลี่ยนไปเพราะมันใช่ไหม เพราะมันใช่ไหม คุณเปลี่ยนไปเพราะ
ไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้นแหละ มันเป็นงาน หัดเข้าใจบ้างดิ
อุ๊ย ปากเลอะหมดเลยอะค่ะ
ผิดที่ฉันมันไม่ดีพอ แต่ก่อนไม่เคยพูดมา เธอบอกแต่แรกก็คงจะเข้าใจ จนวันนี้ที่ฉันรักเธอเธอกลับจะผลักไส กลายเป็นคนที่เธอเดินหนี เปลี่ยนเป็นคนเฉยชา จากที่เคยดูแลกลายเป็นไม่อยู่ในสายตา ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา ฉันกลายเป็นตัวอะไร อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมฉันไม่ใช่หรือใจเธอมีใครอีกคนหากเขานั้นคือคำตอบของเธอ บอกกับฉันตรงๆได้ไหม หยุดอ้างสักที
ตาล ที่คุณทำมันเกินไปหรือเปล่า
ก็มันเป็นการแสดง ไม่เข้าใจหรอ
คุณรู้ตัวป่ะ คุณแม่งโคตรน่าเบื่อเลยว่ะ
อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมฉันไม่ใช่หรือใจเธอมีใครอีกคนหากเขานั้นคือคำตอบของเธอ บอกกับฉันตรงๆได้ไหม หยุดอ้างสักที
มีอะไรทำไมไม่บอก
เราสองคนไม่ได้มีอะไรกันเนี่ย เราแค่ซ้อมบทกันเท่านั้นเนี่ย เขาขึ้นมาหาผมเอง
ที่ผ่านมาฉันถามคุณมาตลอด ทำไมถึงไม่บอกฉันตรงๆ
ผมกับเขาไม่ได้มีอะไรกันเนี่ย ผมรักคุณคนเดียวนะเราคบกันมาตั้งเจ็ดปีอ่ะผมจะไปอยู่กับคนอื่นทำไมอ่ะ ผมรักคุณคนเดียวจริงๆ ผมมีแต่คุณคนเดียว
จำไว้ อย่าทำแบบนี้กับใครอีก
อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมฉันไม่ใช่หรือใจเธอเปลี่ยนไปแล้ว
อีนรก
ถ้าเขาคือคำตอบ บอกกับฉันตรงๆได้ไหม
แหกปากทำไมเนี่ย
หยุดอ้างสักที
มองอะไรวะ ไป ไปดิ มึงไม่ไปอีกกูบอกให้มึงไป
อยากรู้ว่าฉันไม่ใช่หรือมีใครทำเธอเปลี่ยนใจ ตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา เธอนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
โอ้โห ขอบอกเลยว่า เอ็ม วี นี่ว่าเป็นอะไรที่เสียวไส้แทนผู้ชายเจ้าชู้มากๆ ที่แบบโดนยิงปุ้ง
ค่ะ ยิงไส้เกือบขาด
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่แค่แค่เสียวไส้อย่างเดียวนะฮะเสียวยันปลายไส้เลยนะฮะ
ค่ะ
เอ็ม วี อันนี้
ปลายไส้เหรอ
เออ
บอกไว้เลย
อ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ
นะ
ก็สามารถโหลดได้ค่ะกับดอกจันหนึ่งสองสามห้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์เลย ใช่ไหมคะ
อื
ห้าสามศูนย์ศูนย์พอ
ม
เอาห้าสามศูนย์ศูนย์นี่เขาเขียนเกินพี่เต้นจัดการเลยสิ
ไม่เกินนะก็ถูก <laughs> ไม่ขอโทษ
และอัลบั้มนี้ชื่อว่าอัลบั้มอะไรนั่นเด้อ
The Ladies
The Ladies
อ่า
รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงค่ะ
รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิง
อัลบั้มอันนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่พี่เต้นคนเดียวใช่ไหมฮะมี
ใช
ค่ะ
่
ใครอีกฮะ
ยังมีอ่ามีเต้นใช่ไหมมีพลอย
อืม
มีน้ำชา
อือฮึ
มีหนูนา แล้วก็เดี๋ยวคนถัดอ้อมีพี่โรสด้วย แล้วคนถัดไปต่อจากเต้นเนี่ยก็จะเป็นพี่แอนทิติมา
อืม โอ้โ
โอ้โห
แหมแต่ละนาง
ห
เอามาแบบตัว่แม่ทั้งนั้นเลยนะ
ใช อืม ตอนนี้ค่ะคุณทอม
ฮะ
เราต้องมาเข้าประเด็นกันแล้วค่ะ
ประเด็นฉากของเราใช่ไหม
ถูกต้อง
งั้นเข้าช่วงของเราก่อนนะฮะกับช่วง
ได้เลยจ้า มันฉะเผือก
มันฉะเผือก นี่เข้าไปเลยเข้าไปไม่มีฝาบ้านเลยวันนี้
อืม ไหนละจ้ามันฉะเผือก
เออวันนี้มีฝาบ้านด้วย
นี่เลยยิ่งใหญ่อลังการนะจ๊ะ
เราจะมาฉากกันเรื่องอะไรฮารี่
วันนี้นะคะพี่เต้นมาแบบนี้เราก็ต้องขอถามเป็นประเด็นของพี่เต้นนิดนึงว่า ถ้าพี่เต้นอยากได้ผู้ชายเนี่ยอยากได้ผู้ชายที่รู้ใจผู้หญิงเรื่องกินหรือว่าเรื่องงาน
อืมให้ฉันเลือกก่อนนะฉันขอเลือกก่อน
เอ อ หำ
อย่างพี่เต้นเนี่ยเขาก็ต้องรักงานสิเขาต้องแบบเข้าใจเรื่องงานดีกว่า
หำ แต่สำหรับฉันนะต้องเป็นเรื่องกิน เพราะผู้หญิงนะถ้ากินเก่งนี่มีเสน่ห์นะจ๊ะ
ไม่สำคัญหรอกเรื่องงานต้องมาก่อนอันดับแรก
เอ อ เรื่องกินแน่นอน
เรื่องงาน
ดูพี่เต้น
อะไรอะไรกัน นี่คือการฉากกันค่ะพี่เต้นค่ะการฉากก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
อ๋อ
เอาแบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกใคร
ใช่ค่ะ
ดีกว่า
โหวตมาได้เลยนะคะทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะพิมพ์ เอ็ม พี เว้นวรรคตามด้วยลี่หรือว่าทอมนะคะส่งมาที่ สี่หกสี่สองตองเก้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็แฟนเพจนะคะมันเผือกเผาค่ะ
เราไปถึง ไอ จี ด้วยนะคะ เอ็ม พี underscore fan ที วี ค่ะ
สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เป็นอะไรคะเสียงเป็นอะไรคะ
ค่ะ แอปแบลเลยค่ะ
หรา
<laughs> เกลียดซาวอ่ะ
เอาสิแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟังเฉลยจากพี่เต้นกันช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาช่วงหน้าค่ะ